มันมีข่าวมาว่าเอ่อทางฝั่งตะวันตกเนี่ยส่งทหารรับจ้าง
อืม
เข้าไปช่วยชนกลุ่มน้อยรบ เพราะงั้น
อืม
เอ่อกองกำลังของชนกลุ่มน้อยก็เลย เรียกอะไรเข้มแข็งเข้ามาอย่างผิดผิดปกติ นะครับก็สามารถตีกองกำลังพม่าที่ให้แตกหรือถอยร่นไปได้แต่ว่ากำลังใหญ่ของพม่าก็ยังมีอยู่ก็คงเคลื่อนกำลังเข้ามาก็ก็ ก็ก็จะคงต้องมีการรบพุ่งกันอีกครับไอ้ส่วนที่หนีก็หนีไปที่แตกไปอย่างอย่างเมียวดีผมยกตัวอย่างตอนแรกก็ ฝ่ายกะเหรี่ยงยึดได้ใช่ไหม เค เอ็น ยู แต่ว่าตอนหลังพม่าก็มายึดคืนไป นะครับมันมันก็สลับกันอย่างนี้แล้วตอนนี้อย่างที่บอกว่ามีการส่งทหารรับจ้างทั้งฝ่ายตะวันตกและก็ฝ่ายตะวันออกนั่นคือทหารรับจ้างอย่างพวก วักเนอร์เนี่ยก็มีข่าวว่าส่งมีรัสเซียส่งวักเนอร์เข้าไปด้วยอันนี้ข้อเท็จจริงยังไงผมยังไม่ได้ติดตามนักนะครับ แต่ว่ามันมีการส่งทหารรับจ้างเข้าไปช่วยทั้งสองฝ่ายเพื่อช่วยกันรบนะครับเพราะงั้นเนี่ยสงครามคงจะปะทุและดุเดือดกันมากยิ่งขึ้น มีการโจมตี กันเป็นระยะระยะแล้วก็ผัดกันรุกผัดกันรับนะครับในระยะนี้เพราะว่าโมเมนตัมมันยังไม่ชัดเจนครับ
อืมครับโอ้แต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนมันกำลังเกิดขึ้นในหลายๆภูมิภาคแล้วก็ไม่รู้จะจุดจบมันจะเป็นยังไงนะอาจารย์
ถูก มันภาวะสงครามผมว่ามันมันตึงเครียดขึ้นไปทุกทีแหละแล้วมันจะแผ่กระจายเป็นจุดๆจีนเองก็ตอนนี้ก็ไปซ้อมรบรอบไต้หวันละซึ่งจะสร้างความตึงเครียดให้เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นในในภูมิภาคทั้งหลายเนี่ย
อืม
มันตึงตัวทั้งนั้นมันตึงตัวทั้งนั้นนะครับซึ่งซึ่งเราเองจะต้องระมัดระวัง ก็ก็ก็อยากจะเรียนว่าเออเราก็ควรจะเตรียมตัวให้พร้อมนะฮะหากว่าเกิดสงครามเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เออเราก็ต้องต้องเรื่องอาหารการกินก็ต้องพร้อมนะครับเรื่องพลังงานก็ต้องพร้อม เรื่องอื่นๆก็ต้องพร้อมแต่ส่วนส่วนเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยในสภาพสภาพอย่างเนี้ย เราก็ต้องพิจารณาทบทวนให้ดีเพราะว่า เราเราไปใช้จ่ายในการซื้ออาวุธเนี่ยก็เป็นเป็นหนี้สินใช่ไหมแต่ทรัพยากรเราหายไปเนี่ยถ้าหากมันเกิดสงครามจริงเนี่ย อาวุธเหล่านั้นไม่ทันมาหรอกครับเราเราแล้วเราก็ไม่ได้ใช้ แล้วถึงใช้ถ้ารบกับมหาอำนาจเนี่ยเราจะสู้ได้หรือไม่ ถ้ารบกับประเทศเพื่อนบ้านนะอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าเจรจากันไม่ดีกว่าหรือ เป็นมิตรกับเพื่อนบ้านไม่ดีกว่าหรือนะครับมันก็ต้องหาวิธีทางใช้การต่างประเทศของเราการเมืองระหว่างประเทศผมว่าน่าจะเป็นสิ่งดีกว่าหลีกเลี่ยงเพราะไม่งั้นเนี่ย เราจะกลายเป็นนอมินีให้เขาใช้ในการรบกันเอง
คือในทั้งสามสมรภูมิที่เราว่ากันไปวันนี้เนี่ยอาจารย์เป็นห่วง ที่ไหนมากที่สุดนะครับ
จริงๆจริงๆห่วงข้างบ้านนี่แหละครับเพราะมันมีผลกระทบกับเรามากสุด ถ้าเราดำเนินนโยบายไม่ดีนี่อาจจะชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้านได้ เพราะฉะนั้นเราเราต้องต้องใช้ความอดทนอดกลั้นแล้วก็ต้องใช้ การเมืองระหว่างประเทศในการแก้ปัญหาเป็นหลักนะครับแต่แน่นอนเราก็ต้องมีกองทัพแบ็ก แต่ถามว่าตอนเนี้ย เราจะไปซื้อไอ้นั่นทำไอ้นี่เนี่ยในขณะสงครามมันกำลังจะเกิดเนี่ยผมมันมันมันไม่น่าจะก่อให้เกิดประโยชน์อะไรนะครับ และการเราอยากยกตัวอย่างนะครับในในรัสเซียตอนนี้เขาเปลี่ยนรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยเขาเอานักเศรษฐศาสตร์มาเป็น มาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมนะครับซึ่งท่านไม่มีประสบการณ์ในการควบคุมทหารเลย
โอ้
แต่เขาต้องการจะใช้ประโยชน์จากการ พัฒนาเทคโนโลยีในกองทัพเนี่ยเอามา กระจายเอาเทคโนโลยีเหล่านั้นไปสู่ภาคเศรษฐกิจพลเรือนเพื่อให้ขยายกำลังผลิตเพราะว่าถ้ามีเทคโนโลยีมีอินโนเวชันเยอะเนี่ย มันทำให้ศักยภาพในการผลิตมันเพิ่มขึ้นเขามองในแง่มากนี้มากกว่านี่ประเทศเราเนี่ยเป็นแค่ user ไงเราสั่งซื้ออย่างเดียวมันก็มีแต่หนี้สินถ้าเราซื้อแล้วเราเอาเทคโนโลยี transfer มาพัฒนาและนำไปสู่ภาคเอกชนเพื่อให้เกิดการพัฒนาประเทศตรงนั้นก็น่าจะเกิดประโยชน์ได้ครับอันนี้ก็ก็อยากเรียนฝากไว้เพราะผมเคยทำวิทยานิพนธ์ในเรื่องนี้ด้วยให้กับบปอครับ